Find the real.
สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆริมแม่น้ำโขงเฮาคือเก่าครับ เช้านี้ก็บ่มีหยังครับ พาพี่น้องลงยามกุ้งคือเก่าครับ ใส่กุ้งไว้ ใส่กุ้งไว้ แล้วก็พาพี่น้องลงยามเบิ่งครับ ว่ามื้อนี้สิหมานบ่เพราะว่า ผมนายตั้งใจกะ ใส่เลิกลงกว่าเก่านะพี่น้องแต่ว่าลุ้นกันว่า มุ้งกุ้งเฮาสิเสียบ่รอบกุ้งเฮาสิเสียบ่เพราะว่าน้ำไหลแห้งเด้ครับ น้ำไหลแห้ง เบิ่ง ไปครับติดตามกันครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งหลังแรกกันครับผม หลังแรกต้องได้ลงน้ำครับ โหย หลังแรกก็หมานอยู่ครับ เบิ่งครับ ใส่กุ้งครับ เนี่ย เห็นไหมครับ โคตรใหญ่เลย อันนี้ปลาปักเป้าครับพี่น้อง ผมบ่ได้เอาคู่ถังลงมาใส่น้ำ เดี๋ยว <coughs> เราไปเบิ่งหลังที่สองกันครับผม เราต้องไต่ไปพี่น้อง เพราะว่า หิน น้ำขอบหินเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหลังที่สองครับหอดแล้วหอดแล้ว ทุกหลังผมจะทวงหินไว้เบิดครับ มีหลังแหลกผมบ่ได้ทวงหินครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังที่สองกันครับผม เอาลงยามเบิ่งหลังที่สองครับพี่น้อง หลังนี่สิมีหินครับ เอาทวงหินไว้ เอาต้องเอาหินออกก่อน โอ้โหว่าสิมานบ่เนาะ เดี๋ยวครับปลดหมูครับ หลังนี้ก็มีโตครับ มีโตอยู่ แต่ว่าบ่คือหลังแหลกครับ เป็นปลาปลากระเป๋าหลายกว่าครับพี่น้องครับ เบิ่ง ปลาปลากระเป๋าหลายกว่าครับ กลมๆ ไปครับ ไปเบิ่งหลังที่สาม ไปเบิ่งหลังที่สามครับหลังนี้สิได้ลงน้ำลึกครับผม หลังนี้สิได้ลงน้ำลึก หลังที่สามพี่น้อง มาลุ้นกัน ว่าสิมีโตบ่นะ เอ้ย เอาหินออกก่อนครับ แต่ว่าเป็นนิ่งๆครับบ่เห็นโตเลย อาจจะบ่มานบ่หลังนี่ หลังนี้บ่มีโตเลยครับพี่น้อง หลังนี้ไม่มีตัวเลย เดี๋ยวเราสิละลาย เหยื่อเราออก ไว้ บรรยากาศเช้าๆครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ6 โมง 4 7 โมงแล้ว เดี๋ยวเราเบิ่งหลังที่สี่กันครับ หลังนี่หลายครับพี่น้อง โอ้ไปปลาปักเป้าใหญ่อีกครับ โอ้ เบิ่งปลาปักเป้าใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมปล่อยก่อนครับ ตัวยังใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งครับ ปลากระเป๋าครับปล่อยครับ ไปครับ ไปเบิ่งหลังสุดท้าย แล้วเฮาไปเบิ่งผลสรุปว่ามื้อนี้เฮาได้จักตัวกันครับ ได้หลายบ่นะครับเนาะ หลังนี่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ นะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งครับ เดี๋ยวขึ้นเมือเฮือน เฮาไปสรุปว่าเฮาได้น้อยได้หลายส่ำใดครับ ติดตามเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเฮาครับ ตอนเช้า โอ้ย วุ่นวายจริงๆเลย เบิ่งครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันกินไม่ได้ลูก เบิ่ง <laughs> วุ่นวายอีหลี เบิ่งครับ นี่ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลย ตัวบักใหญ่เลยครับ พอดีแบบขั่วหรือว่าเอาไปเสียบไม้ย่างเลยครับ ก็ได้พอได้กินพี่น้อง โอเคครับ ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นายตั้งใจนะครับ สอสนครับ นี่น้อยๆนี่ครับ วุ่นวายครับ สำหรับมื้อนี้นายตั้งใจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ